กินตามอิโมจิกัน อย่างแรก หัวใจเหรอ หัวใจเหรอ หัวใจจะไปหานี่ <gasps> เจอแล้ว เจอแล้ว หัวใจ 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 เอาหัวใจมา หัวใจ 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 อย่างที่สอง อะไรอะ อั่งเปาเหรอ อั่งเปาเหรอ จะไปหาที่ไหนอะ ในห้องครูจะมีไหมอะ ใช่ปะ ใช่ปะ ได้แล้ว อั่งเปา เรามากินกันเลย อย่างที่สาม อะไรอะ โทรศัพท์เหรอ โทรศัพท์เหรอ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนอะ แถวนี้ไม่รู้จะมีไหมเนี่ย โทรศัพท์ เจอแล้ว เรามากินกันเลย มากินตามอิโมจิกัน อย่างแรกอะไรอะ น้ำแดงเหรอ น้ำแดงเหรอ จะไปหาที่ เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้วน้ำแดง ใช่ปะ แต่ทำไมเขามาวางไว้ตรงนี้อะ อะไรอะ โอ้ กินได้ไหมอะ กินได้แหละ ช่างมันเถอะ ได้มาแล้วน้ำแดง เรามากินกันเลย อย่างที่สอง อะไรอะ กว่างเหรอ ด้วงกว่างเหรอ จะไปหาที่ไหนอะ มันไม่ใช่ฤดูของมันนะ เฮ้ย ใช่ไหมอะ ใช่ไหมอะ อย่างสุดท้าย อะไรอะ หลอดไฟเหรอ หลอดไฟเหรอ จำได้อยู่ตรงนี้ เจอแล้วหลอดไฟ พี่ยังปลอดภัยดีไม่ต้องห่วง ควันหายหมดเลย มากินตามอิโมจิกัน อย่างแรก ดาบเหรอ ดาบเหรอ จำได้ว่าหลังห้องนะ หลังห้องมีไหมอะ เจอแล้ว ดาบ ใช่ไหมอะ เฮ้ย เจอดาบแล้ว ได้มาแล้วดาบ เรามากินกันเลย อย่างที่สอง อะไรอะ ปอดเหรอ ปอดเหรอ จะไปหาที่ <gasps> เจอแล้ว ปอด พี่ เอาปอดมา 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 เอาปอด เอาปอดมา อย่างสุดท้าย อะไรอะ กล้องเหรอ กล้องเหรอ ในห้องครูจะมีไหมเนี่ย เอ้า ไม่มีนี่ กล้องเหรอ กล้องอยู่ไหนอะ โอ้ เอานี้แทนได้ไหมอะ กล้องส่องทางไกล แทนกันได้แหละ ได้มาแล้วกล้อง เรามากินกันเลย มากินตามอิโมจิกัน อย่างแรก อะไรอะ มันไม่ใช่อิโมจินี่ มันคือคนเหรอ แบล็คพิงค์นี่ นี่ ได้มาแล้ว เจนนี่ จีซู สีชมพูด้วย น่ารัก โรเซ่ สีฟ้า เรามากินกันเลย อย่างสุดท้าย ลิซ่า น่ารักที่สุดเลย อร่อย ทุกคน นี่ พี่เพิ่งได้ลูกโป่งสุ่มสัตว์เลี้ยงใหม่มา ไม่รู้ว่าข้างในอ่ะ มันจะออกมาเป็นตัวอะไร ดูดิ ใหญ่มากเลย มามามา เดี๋ยวพี่ให้ดูรอบๆ หุย หุย มีเงาด้วยอะ ดูดิ หุย เหมือนจระเข้เลยอะ หรือพี่จะได้สัตว์เลี้ยงเป็นจระเข้อะ ดูดิ มีหางด้วย เรามาลองแกะกันเลย อยากรู้ว่าจะออกมาเป็นตัวอะไร ตื่นเต้นอะ ทุกคน นี่มันตัวอะไรอะ ดูดิ เปลือกมันอยู่ตรงนี้นะ เปลือกมันอยู่ตรงนี้ แต่พอมันออกมา ตัวใหญ่มากเลยอะ น่ากลัวมากอะ อะไรวะ มันไม่ใช่จระเข้นี่ นี่ อย่าหาสั่งตามเด็ดขาดเลยนะหนูๆ กล่องสุ่มสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ย ออกมาเป็นตัวอะไรไม่รู้ น่ากลัว